คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันบ้างนะคะเมื่อวานนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการแถลงค่ะว่าพบคนไทยจำนวนสี่รายที่ติดเชื้อโควิดแล้วเข้าข่ายว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดสอง ที่กำลังระบาดอยู่ในฮ่องกงณขณะนี้ซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการรอยืนยันผลค่ะคาดว่าไม่เกินสามวันถึงจะทราบนะคะซึ่งก็วอนให้กับพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปค่ะ นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก็ออกมาเปิดเผยนะคะสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์บอกว่าจากการเฝ้าระวังทุกสัปดาห์พร้อมทั้งทำการสุ่มตรวจไปกว่า สองพัน ตัวอย่างพบเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ที่เหลือเป็นสายพันธุ์เดลต้าสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนที่พบค่ะเป็นสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดหนึ่ง ร้อยละ สามสิบสองจุดสี่ และสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดสอง เพิ่มจากร้อยละ ห้าสิบสอง เป็นร้อยละ หกสิบห้า ขออภัยค่ะเป็นร้อยละ หกสิบแปด ส่วนกรณีที่ฮ่องกงพบเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์จาก บี เอ จุดสอง เป็น บี เอ จุดสองจุดสอง ทำให้การระบาดระลอกใหม่นี้มีอัตราผู้เสียชีวิตในฮ่องกงพุ่งสูงขึ้นทำสถิติสูงสุดในโลกล่าสุดข้อมูลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ส่งผู้ป่วยโควิดที่พบในไทยเข้าไปใน จี เซ็ต พบความสอดคล้องนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดสอง ประมาณ สี่ รายในจำนวนนี้ก็มีต่างชาติ หนึ่ง รายมีคนไทย สาม รายค่ะขณะนี้กำลังวิเคราะห์รายละเอียดนะคะว่าอาจจะเข้าข่ายสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดสองจุดสอง หรือไม่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขอให้พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะว่ามีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงนามประกาศกทมฉบับที่ห้าสิบเอ็ดเรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราววงเล็บฉบับที่ห้าสิบเอ็ดอนุญาตให้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกินเวลาห้าทุ่มในที่ประชุมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าได้แล้วนะคะแต่จะต้องผ่านการตรวจประเมินมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในระดับชาพลัสถึงจะดำเนินการได้ค่ะ
ก็ผ่อนปรนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันจะมีอัตราการพุ่งสูงขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของการเจ็บป่วยหนักการเสียชีวิตเนี่ยยังไม่ได้เกินความสามารถรองรับได้ของสถานพยาบาลต่างๆนะครับ
ครับกรณีสายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดสอง เนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เวลาเห็นว่าสามวันถูกไหมครับ
สามวันค่ะพี่เอก
ครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีการยืนยันความชัดเจนว่าใช่
ค่ะ
บี เอ จุดสองจุดสอง หรือไม่
คือคือสายพันธุ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าอันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดิมโอมิครอนเดิมเพราะเนื่องจากว่ามีอัตราการป่วยและเสียชีวิตมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับแต่ก็ไม่เหมือนกับนู่นเลยฮะเดลต้าอดีตอันนี้หนักกว่านะครับ
อืมที่บอกว่าน่ากังวลคือสืบเนื่องมาจากที่ฮ่องกงนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่าทั้งสี่รายที่ดูเหมือนจะเข้าข่ายตอนนี้เนี่ยคืออาการไม่ได้หนักเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็บางคนเนี่ยหายแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบกันที่จะยืนยันออกมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้สามวันนะครับ